สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะช่างเมย์นะคะทุกคน วันนี้ช่างเมย์จะมาตอบ 5 คำถาม ยอดฮิตของวิกผมติดกาวกันนะคะทุกคน วันนี้ช่างจะมาอธิบายให้ละเอียดยิบเลยนะคะเรามาเจอคำถามข้อแรกกันเลยนะคะคำถามข้อแรกลูกค้า ที่ชอบถามมากที่สุดกันเลยนะคะลูกค้าเราไปดูกัน คำถามยอดฮิตคำถามแรกนะคะ มันไม่อับ มันไม่เป็นเชื้อราหรอครับ เพราะว่า ใช้งานไปตั้ง 15-30 วันมันน่าจะเป็นเชื้อราแบบนี้ลูกค้าถามก็คือลูกค้าสงสัยมา ช่างก็จะตอบให้นะคะ อายุการใช้งานของกาวนะคะ อายุการใช้งาน 15-30 วันเท่านั้นนะคะ อายุกาวเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็คือ ถามว่ามันอับไหม อับค่ะ ถ้าเราปล่อยไว้นาน ปล่อยไว้นานเกิน 30 วัน หรือปล่อยไว้ เลยช่วงอายุเขาเสื่อม ก็คือช่วง 15-30 วันเนี่ย เราต้องเช็คดู กาวที่เราติดไปด้วยว่ามันถึงอายุเขาที่ต้องคลีนหรือเปล่า เพราะว่าลูกค้าต้องเป็นคนดูเอง ช่างจะแนะนำให้ว่า เนี่ย ถ้าลูกค้ารู้สึกคัน รู้สึกเหนอะหนะ รู้สึกว่าเหมือนวิกมันไม่แน่นแล้ว <laughs> เหมือนวิกมันไม่แน่นแล้ว อะไรประมาณนี้ ลูกค้าก็ ต้องคลีนแล้วก็ติดเข้าไปใหม่ แต่ถ้าลูกค้าปล่อยไปใช่ไหมคะ ปล่อยไป คือผมมันดันขึ้นมาแล้วยาวแล้ว ผมดันขึ้นมายาว ยาวแล้ว วิกก็เริ่มเปิดเริ่มยกขึ้นแล้ว แต่ลูกค้าก็ยังปล่อยให้เขา ไปไม่ยอมมาคลีนหรือทำความสะอาดหรือติดเข้าไปใหม่อย่างเงี้ย มันคันแน่นอนค่ะ มันอับแล้วก็มัน มีกลิ่นแน่นอนค่ะ แต่ถ้าปล่อยไว้นานกว่านั้นอีก เชื้อราอาจถามหาค่ะ ซึ่งลูกค้าถามว่ามันอับไหม มันเป็นเชื้อราไหม อับแน่นอนค่ะ เป็นเชื้อราแน่นอนค่ะ ถ้าปล่อยเกินระยะเวลาเขานะคะ ปกติช่างจะแนะนำให้ไม่เกิน 15-30 วันเท่านั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละบุคคล ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่ลูกค้าทำแต่ละวันนะคะ ตัวนี้ก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ กิจกรรมที่ลูกค้าทำในแต่ละวันนะคะ ปัจจัยหลักๆเลยนะคะ ลูกค้า 1 เหงื่อ เหงื่อ ก็คือคนที่เหงื่อออกเยอะ เหงื่อออกเยอะ แล้วก็ 2 หนังศีรษะมันมาก มันมากเลยค่ะ ถ้าลูกค้านะ กลุ่มนี้นะคะ มีทั้งหัวมัน มีทั้งเหงื่อออก อายุการใช้งานของกาวก็จะอยู่ที่ 15-20 วันเท่านั้นไม่เกินนี้ ถ้าเกินนั้นได้ก็แสดงว่าลูกค้าไม่ได้หัวมัน ไม่ได้หงอกเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ อายุการใช้งานก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าก็พอถึงเวลาแล้วลูกค้าก็ต้องคลีนแล้วติดใหม่ ซึ่งการดู กาวมันเสื่อมหรือเปล่าเนี่ย เราดูว่ามันเริ่มเลื่อนแล้วมันเริ่มเหมือนมันมีอะไรเยิ้มๆออกมา เยิ้มก็คือกาวค่ะ กาวมันออกผสมกับเหงื่อ แล้วก็ไขมันของเรามันก็ไหลออกมา เพราะว่าอายุกาวเขาเสื่อมแล้ว กาวเขาอุ้มเหงื่อ อุ้มน้ำมาเยอะมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะค่อยๆไหลออกมา เราไปต่อคำถามข้อที่2กันเลยนะคะ คำถามข้อที่2นะคะ มันไม่คันหรอครับ แล้วจะเกายังไง คันค่ะ คันปกติเลย คันเหมือนหนังหัวของเราเนี่ย เหมือนเหงื่อ เขาเรียกอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย เรารู้สึกคันหัวแล้วก็เกา เกา เกา มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ คันเหมือนปกติที่เราใช้ชีวิตประจำวันของเราเลย จะมีแค่2ช่วงที่รู้สึกว่าคันเยอะกว่าปกติ ครั้งแรกที่เราติดวิกนะคะ ครั้งแรกที่เราติดวิกไปนะคะ มันจะเริ่มรู้สึกคันช่วงผมเราเกิดขึ้นมา เพราะว่ามันจะดันวิกขึ้นไปอะค่ะ หรือดันหนังหัวเราขึ้นไป มันก็จะทำให้รู้สึกว่าเราคันหัวเรา มันก็จะอยู่ประมาณสัก1อาทิตย์ค่ะ ช่วงที่เริ่มคันครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่เราติดนะ อาการนี้มันจะเป็นแค่ครั้งแรกที่เราติด แล้วก็ช่วงที่เราจะคลีนวิกก็คือช่วงที่กาวเสื่อม อีกช่วงนั้นก็คือ อายุกาวเขาเสื่อมแล้ว มันจะเริ่มคัน เริ่มรู้สึกหงุดหงิด เริ่มรู้สึกว่ากาวมันจะ ไหลออกมาพร้อมเหงื่อด้านหน้าขอบวิกนะคะ ก็คือมันถึงเวลาที่เราต้องได้ คลีนทำความสะอาดแล้ว แต่ถ้าลูกค้ายังไม่ว่างหรือไม่มีเวลามาคลีนก็ใช้ทิชชู่นะคะใช้ทิชชู่ค่อยๆเช็ดออกนะคะ เช็ดกาวออก เช็ดขอบออก แล้วก็จะอยู่ได้อีกไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง แต่ถ้าเลยอาทิตย์ไปแล้วอย่างเงี้ย มันเริ่มหลุดเริ่มเลื่อนแล้ว แนะนำให้ลูกค้าเข้ามาคลีนแล้วก็ติดเข้าไปใหม่ หรือลูกค้าคลีนเองติดเองจะดีกว่านะคะ แล้วก็เราไปเจอ ข้อที่3คำถามข้อที่3กันนะคะคำถามข้อที่3แล้วถ้าว่ายน้ำอยู่แล้ววิกหลุดเราจะทำยังไง ถามช่างนะคะ ช่างก็ตอบว่า ไปเก็บวิกมาก่อน ลูกค้าไปเอาวิกมาก่อนเลย <laughs> อ๋อไม่ใช่สิ ไม่ใช่ วิกผมติดกาวน่ะ มันไม่หลุดแน่นอนค่ะ ลูกค้าคือแบบว่ามันจะติดแน่นมาก คือแบบว่า ติดแบบนี้เลยติดแบบหนังศีรษะเราเลย ก็คือมันจะติดแน่นมากบอกเลยว่าติดแน่นมาก จะมีช่วงที่กาวเขาไม่แน่นก็คือช่วงที่กาวเขาเสื่อม ช่วงที่กาวเขาเสื่อมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นลูกค้า2ประเภท ลูกค้า ไม่ใช่สิ ลูกค้า2กลุ่มดีกว่า <laughs> ลูกค้า2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือลูกค้าที่เหงื่อออกไม่เยอะ ผิวไม่มันมาก ช่วงนี้ ช่วงที่เขาเรียกอะไร ช่วงไฟเหลืองก็ว่าได้อะช่วงไฟเหลืองก็ว่าได้นะ ลูกค้าก็อย่าเพิ่งไปว่ายน้ำอย่าเพิ่งไปว่ายน้ำอย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันโลดโผนช่วงเนี้ย ถามว่าหลุดไหมมันไม่หลุดนะ แต่ว่ามันมีความเสี่ยงสูงใช่ไหมคะมันมีความเสี่ยงสูง แต่ว่าช่วงที่ติดวิกไปสัปดาห์ แรกสัปดาห์2สัปดาห์ที่3อย่างเงี้ยก็ว่ายน้ำได้ปกติ ก็สระผมได้ปกติ ก็ขับรถ เปิดหน้าผากได้ปกติไม่หลุดแน่นอนค่ะ ลูกค้ารับรองไม่หลุดแน่นอน มันก็จะมีช่วงไฟแดงไฟเหลืองของเขาก็อย่าไป <laughs> ก็อย่าไปใช้ชีวิตโลดโผนช่วงนะคะ ลูกค้ากลุ่มที่2นะคะ หัวมัน แล้วก็เหงื่อออกเยอะออกกำลังกายทุกวันเลยอย่างเงี้ยลูกค้ากลุ่มที่2นะคะ ช่วงที่ปลอดภัยในการว่ายน้ำ อาทิตย์แรก ก็คือ 1-10 วันแรกที่ติดเข้าไป ช่วงนี้สามารถไปว่ายน้ำโดยที่วิกไม่หลุดได้ ก็คือ 100% ไม่มีความเสี่ยงค่ะสามารถว่ายน้ำได้นะคะ ถ้าเกิดว่ายน้ำแล้ววิกมันหลุดลูกค้าก็อย่าลืมไปเก็บเอามานะคะ เก็บมาไว้นะคะกลับมาให้ช่างคลีนติดให้ใหม่นะคะ แต่ว่ามันไม่ติดแน่ มันไม่หลุดแน่นอนค่ะลูกค้า เพราะว่ามันเป็นกาวที่แบบ ติดแน่นมาก แต่อย่าลืมนะคะ ช่วงไฟแดงไฟเหลืองนะคะ ช่วงไฟเหลืองไฟแดงนะคะ ลูกค้าอย่าไปว่ายน้ำนะ อันนี้ช่างไม่การันตีนะคะ ไปคำถามข้อที่4นะคะ ข้อที่4ข้อถัดไปนะคะ มันจะไม่เหนียวเหนอะหนะหรอครับ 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 มันก็จะเหนียวช่วง นู่นแหละค่ะ ช่วงที่กาวใกล้เสื่อม ช่วงที่กาวเขาอุ้มเหงื่อไปเยอะๆแล้วอุ้ม ไขมันไปเยอะๆแล้วก็คือเขาจะไม่ติดละเขาจะเริ่มลอกออกมาแล้วค่ะ กาวเขาก็จะเริ่มไหลออกมากับเหงื่อละ ออกมาขอบๆเหมือนที่อธิบายไปก่อนหน้านี้นะคะ มันก็จะเหนอะหนะช่วงท้าย แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากให้เหนอะหนะลูกค้าก็ดู เวลากาวใกล้เสื่อมใช่ไหมคะ ลูกค้ามันก็จะเริ่มมีซึมก่อนนะ ซึมออกมานิดนึง แล้วก็เอาทิชชู่เปียกเช็ดออก นิดนึงนะคะ กล้องอยู่ฝั่งนี้ <laughs> เอาทิชชู่เช็ดออกนิดนึงนะคะ แล้วค่อยๆเช็ดออก ก็คือนั่นแหละ ก็คือเขาส่งสัญญาณมาแล้วว่าฉันน่ะใกล้จะหมดอายุแล้วนะ เธอต้องคอยดูฉันนะ อะไรประมาณนี้ มันก็จะอยู่ได้ประมาณสักอีกอาทิตย์หนึ่ง ช่วงที่เราเริ่มเช็ดแล้วเนาะ หลังจากอาทิตย์หนึ่งไปอย่างเงี้ย ลูกค้าก็ มาคลีนวิกติดใหม่อีกรอบ อย่าปล่อยให้เขาเหมือน อย่าปล่อยเลยตามเลย เพราะว่ามันก็จะมีผลแบบว่า หนึ่งกาวก็จะติดผมเรา กาวก็จะติดผมวิกทำให้ผมร่วงทำให้วิกเราเสื่อมสภาพเร็ว แล้วก็เวลาคลีนนี่ก็จะทำยาก ทำยากแล้วก็ ผมมันร่วงแล้วอายุการใช้งานของวิกก็จะสั้นลงอะไรประมาณนี้ค่ะลูกค้า เนาะลูกค้าพอเข้าใจนะคะ แล้วเราก็จะไปคำถามข้อสุดท้ายคำถามข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ มีคนแพ้กาวไหมครับ คำถามนี้คือคนถามก็เขาคำถามมาเยอะนะคะ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าผิวเราเนาะมันต้อง ผิวส่วนหัวเราเป็นอะไรที่ถามว่าบอบบางไหมหัวไม่ค่อยบอบบางเท่าไหร่นะคะ มีคนแพ้กาวไหมครับ ไม่มีค่ะ ตั้งแต่ช่างติดมาไม่มีเลย ไม่มีใครแพ้กาวเลย แต่ว่าสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายมากๆอย่างเงี้ย แพ้ง่ายมาก แค่โดนนิดๆหน่อยๆก็แพ้อย่างเงี้ย ก็ต้องทดลองก่อน ก็ต้องแจ้งช่างก่อนว่าเฮ้ยผมเป็นคนแพ้ง่ายนะ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าเท่าที่ติดมานะคะ ลูกค้า ไม่มีใครแพ้กาวเลย ไม่มีใครแพ้กาวเลยนะคะ การันตีจากช่างนะคะ ประสบการณ์ไม่มาก ไม่มากได้ไง มากขนาดนี้แหละ <laughs> ประสบการณ์ มีคนแพ้กาวไหม อ่ะ ครบ จบไปแล้วกับ 5 คำถามนะคะ เอาไม่ใช่ อันนี้10 <laughs> จบไปแล้วกับ 5 คำถามนะคะ วันนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ รอบหน้าเราจะมาทำอะไรกันดี มันจะมีคำถามเพิ่มเติมอีกอยู่นะ รอบหน้าเรามาตอบคำถามเพิ่มเติมอีกสัก 5 คำถามดีกว่าเนาะ ลูกค้าจะได้ เอาไว้เป็น ตัวในการตัดสินใจว่าวิกติดกาวมันเหมาะกับลูกค้าไหม มันเป็นทางเลือกที่ลูกค้าสามารถ ติดได้ไหม มันเหมาะกับลูกค้าไหม รอบหน้า ช่างเมย์จะมาอธิบาย ไม่ใช่สิ ช่างเมย์จะมาตอบคำถาม ตอบคำถาม มันมีคำถามอีกหลายๆคำถามเลย เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ช่างเมย์จะมาตอบให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ทุกคน มันจะมีข้อมูลหลายๆอย่างที่ เอารอบหน้าแล้วกัน คิดยังไม่ออกว่าตอนนี้จะทำคลิปอะไรนะคะ ลูกค้า รอบหน้าช่างเมย์จะมาตอบคำถามให้นะคะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวก่อนสิ ลูกค้าคะฝากทุกคนคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่างเมย์ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ ที่ใครฟังช่างเมย์จนจบนะคะ <laughs> ขอบคุณจริงๆค่ะ <sighs> ทำไงดีล่ะ จบคลิปยังไง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย